ฮัลโหล สวัสดีทุกคนไม่ต้องตกใจไปที่วันนี้หญิงแย้มาอยู่ในห้องน้ำ เพราะวันนี้หญิงแย้นะคะ มามาสร่างกายของหญิงแย้นั่นเอง แล้ววันนี้มาสไม่ธรรมดา มาสขาเดียวนะคะ นี่ nongnaka Pineapple เอ เอช เอ Body Mask นะคะ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงก็คือว่าขั้นแรก ฉีกซองเติมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็ทำไม่ใช่แล้วมันมาม่าทุยไม่ใช่นะคะ ก็คือฉีกซองอย่างนี้ แล้วก็บีออกมา แล้วก็ปาดลงบนร่างอย่างนี้เลย นี่ปาดแล้วนะคะ นานๆทีจะโชว์ขาโดยที่ไม่มีถุงน่องนะ อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่ อันนี้ทาข้างเดียว จะได้เปรียบเทียบ <laughs> เพราะว่าทาแล้วมันจิกขาวขึ้นนี้ฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีไว้ในครอบครองก็ควรจะเอามาใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็จะทำให้ผิวของเรานั้นขาวขึ้นนั่นเองนะคะ มันเป็นคือมันเป็นน้ำนมแล้วก็เป็นสับปะรดนั่นเองก็จะทำให้ผิวขาวเนียนมากยิ่งขึ้น ช่วยลดจุดด่ำๆแล้วก็พวกรอยแผลเป็นต่างๆ ก็จางลงนะคะ ตอนนี้ยาทาพอกทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ถ้าเป็นที่ขาเนี่ยยาจะไม่มีอาการคันเลยเพราะว่าขาด้านนะคะ ดังนั้นถ้าเอามาพอกที่หน้าหน้าก็คงไม่คันเพราะว่าหน้าด้านนะคะ ขอบคุณมากที่ชมค่ะ <laughs> นี่ถึงเวลาแล้วที่เราจะล้างกัน รึบเปิดน้ำนี่ ล้างอยู่นะคะตอนนี้ เอาเท้าอีกเท้าหนึ่ง เอาออก <laughs> เออพอกได้ทั้งตัวนะจ๊ะ แต่ว่าหน้าไม่ควรนะคะ อาจจะได้เฉพาะหน้าแย้คนเดียวนะคะ เพราะว่าค่อนข้างอดทนนะคะ เป็นคนที่หน้ามีความอดทนสูง เสื้อ Morning Kiss ล็อตใหม่น่ารักไหม วันนี้ได้ไปเอ่อไป meeting Meet and Greet นะคะ Morning Kiss ครั้งที่สอง แล้วก็เจอเพื่อนๆนะคะ เจอลูกค้าที่อุดหนุน Morning Kiss น่ารักทุกคนเลยอ่ะวันนี้ถ่ายรูปกันสนุกสนาน ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนแต่ก็มีความสุขนะคะ แย้คิดว่าแย้ควรจะใช้มือมากกว่า เพราะว่า ตอนนี้เอาเท้าทำอย่างนี้อยู่ ลำบากนิดนึงแต่โอเค แบบนึงนะ จะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วนะคะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ วางไว้บนขวดสบู่ ว้าย ร่วงกันเห็นเห็นเลยอะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพอกแล้วก็ยังเหลือไว้อยู่ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ เก็บได้นานเลย โอ๊ย เช็ดตัวแป๊บหนึ่ง วางโทรศัพท์ไว้ไหนดี หาที่วางโทรศัพท์ยาก เช็ดก่อนนะเช็ดขา แป๊บนึงนะ เสร็จแล้ว เช็ดขาเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าใครวันนี้ใครมา body ไปนะคะ ต้องไม่โดนแดด อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง อือหือแดดจ้ามาก นั่ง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  ชูดึง โหยขาวมาก ขาวกว่ากันเยอะเลยอ่ะ ดูสิ ขาวและเนียนนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้กำจัดขนนะจ๊ะ ดังนั้นขนยังอยู่ โอเคปะ เฮ้ย มันโอเค ใคร ใครอยากจะขาวไวนะคะ ควรจะ ควรจะฝั่งเนี้ย เดี๋ยวนะ ต้อง ต้องเอาไว้ใกล้ๆกัน ต้องแสงเท่าๆกันนะ เฮ้ย อยากให้ลองอ่ะ เออ เฮ้ย มัน มันต่างกันจริง มันต่างกันจริง เพราะว่าปกติยาก็ไม่ ไม่ ไม่เคยลองแบบ ลองข้างขวาข้างเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติก็คือพอกก็คือพอกไปเลยตามปกติ แต่วันนี้ลองก็เลยเห็นความแตกต่าง <laughs> โอเค เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเรามาสก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านกันด้วย แนะนำเลยถ้าใครแบบมีงานสำคัญในชีวิตนะคะ ควรจะพอกทั้งตัวไปเลย แล้วมันจะเลิศมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> มีความสุข โอเค ขอบคุณ nongnaka มากเลยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย โอเคปะ โอเคนะ